สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีคืนวันเสาร์ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ครบรอบ 1 สัปดาห์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ Technical Analysis ของทองคำเพื่อ วางแผนรับมือนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะเทรดยังไงดีนะ Fundamental เดี๋ยวเล่าสั้นๆ เรื่องของดอกเบี้ยเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันยังอีกนานนะครับ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ตัวเลข CPI จะออกนะ วันพุธเดี๋ยวนะครับ ก็ CPI ออกวันอังคารนะ ไม่ใช่วันพุธนะครับ ออกมาเร็วนิดนึง ก็ ตัวพระเอกที่จะขับเคลื่อนตลาด ตัวก็คงเป็น CPI นะ สัปดาห์หน้านะครับ โดยคาดการณ์เนี่ยก็คือตัวเลข CPI น่าจะสูงขึ้นนะ อันนี้คงเป็นผลพวงมาจากเรื่องของสงครามการค้านะครับ ที่มองว่า ตัวเลข CPI ของเดือนนี้น่าจะสูงขึ้นจากเดือนที่ผ่านๆมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Fundamental เลยนะ ว่าตลาดวิเคราะห์นักลงทุน ของ FX Street นะครับ เขาวิเคราะห์อะไรให้เราฟังบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆ 3 ประเด็น เมื่อกี้นั่งอ่านดูแล้วก็ได้สรุปใจความว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของดอกเบี้ยก็คงที่ ตามคาดการณ์นะครับ แล้วก็ เฟดก็ให้มุมมองในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่จะสูงขึ้นนะดังนั้นช่วงที่เฟด ประกาศนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยทองคำมันก็เลยร่วงตามตัวเลขปัจจัยพื้นฐานตัวนั้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็มีประเด็นที่หนุนทองคำอยู่ก็คือเรื่องของสงครามนะมันกลับมาอีกแล้วนะครับในเรื่องของความวิตกกังวลตรงนี้ geopolitical tension ตัวนี้แหละก็คือสงคราม มันเพิ่มมาก็คืออินเดียกับปากีสถานนะครับตลาดก็ขานรับในเชิงบวกกับทองคำนะ ตัว ปัจจัยพื้นฐานเรื่องสงครามสัปดาห์หน้ายังต้องจับตาดูอยู่นะครับว่ามันจะ รุนแรงขึ้นหรือเปล่านะ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู ในกรณีที่เขาจะประกาศ ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับว่า มีอะไรที่เราจะต้องดูบ้างนะ เอาเรื่องสงครามการค้าก่อนนะครับในช่วงปลายสัปดาห์เราจะเห็นว่า ทางฝั่งจีนกับอเมริกาก็เริ่มที่จะ เจรจากัน อาจจะกำหนดวันเจรจากันนะครับคราวนี้มันมีประเด็นตรงนี้นะถ้าเรื่องของ การเจรจาเรื่องของภาษีระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยถ้ามันไม่ได้ข้อยุตินะครับ หรือยังมีข้อขัดแย้งอยู่ในระหว่างการเจรจาเนี่ยก็จะทำให้ ทองคำเนี่ยมันก็ยังยืนหนึ่งได้อยู่นะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ หาทางออกร่วมกันได้เนี่ยตัวนี้ทองคำมันก็จะร่วง ดังนั้นสัปดาห์หน้าก็ ปัจจัยพื้นฐานตัวเรื่องของการเจรจาสงครามการค้าก็จะเป็นประเด็นแรกที่เราจะต้องดูตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ โอเคนะอันนี้คือกรณีที่1นะครับ กรณีที่2ทองคำมันจะร่วงได้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่า เจรจาข้อตกลงเรื่องของภาษีเนี่ยกับประเทศอื่นๆ ประสบผลสำเร็จได้ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ทองคำเนี่ยมันร่วงได้เหมือนกันนะครับคือนอกจากประเด็นที่เขาคุยกับจีนแล้วเนี่ยก็จะยังมีประเทศอื่นๆอีกในเอเชียรวมถึง ทางฝั่งยุโรปด้วยนะครับถ้ามันมีข่าวดีเข้ามาว่าเขาสามารถที่จะ หาข้อสรุปร่วมกันได้ในเรื่องของ ตัวเลขภาษีพวกนี้มันก็ทำให้ทองคำมันร่วงได้เช่นเดียวกันนะอันนี้คือเรื่องของสงครามการค้าที่เราจะต้องดูสัปดาห์หน้า ประมาณนี้นะครับคราวนี้นอกจากเรื่องของสงครามการค้าก็จะมีเรื่องของ ตัวเลข CPI นะครับตัวเลข CPI ที่คาดการณ์ก็คือเพิ่มขึ้น 0.3 จากเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าตัวเลข CPI มันเพิ่มสูงมากกว่าคาดการณ์ตัวนี้นะ ก็จะทำให้ดอลลาร์มันมีแรงแล้วก็กดดันทองคำได้นะครับในขณะเดียวกันถ้า CPI ออกมาต่ำกว่า 0.3 ก็คือตั้งแต่ 0.2 ลงไปเนี่ยก็จะทำให้ ดอลลาร์มันคลายกำลังแล้วก็ ทองคำก็บินได้นะครับ ดังนั้นในช่วงที่เขาประกาศตัวเลขเศรษฐกิจพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ อาจจะต้องรอให้กราฟมันเลือกทิศทางก่อนแล้วค่อยเข้าเทรดนะครับอย่าเพิ่งบู๊วามผีผามในตอนแรกนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยสภาพคล่องตลาดมันน้อยมันอาจจะยังไม่เลือกทิศ ทางที่ชัดเจนนะครับ ก็ประเด็นของปัจจัยพื้นฐานก็คง น่าจะจบประมาณเท่านี้นะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ ตัวเลข CPI นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะครับรับมือสัปดาห์หน้า ว่ามีแนวรับที่น่าสำคัญ มีแนวรับแนวต้านที่สำคัญอยู่ตรงไหนนะครับผมใช้ Time Frame H4 ในการคำนวณหาแนวรับแนวต้านให้เพื่อนๆลากฟิโบ เอาแนวรับก่อนนะครับลากขึ้นตรงนี้นะถึง High ล่าสุดของเขา ที่ 3,500 นะครับใช้ Minor Swing ตัวนี้พอนะสัปดาห์หน้านะครับ นั้นแนวรับที่ ใช้งานไปสัปดาห์ที่แล้วอยู่โซนนี้ฟิโบ 50.0 ก็คือไม่ผ่านโซนนี้แหละนะครับ 3228 ประมาณนี้นะ ก็ ฟื้นกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แนวรับที่ค้างอยู่ คือ 3165 อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะ แล้วก็ 3073 3018 แล้วก็ 2957 นะครับ ก็ถึง swing low ตรงนี้พอดีนะผมเอาแนวรับ ที่ไกลที่สุดไว้ตรงนี้นะ 2,957 นะครับ ส่วนแนวต้าน เราใช้ minor swing ตัวนี้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือ high เดิมของเขา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรา น่าจะถึงตรงนี้นะ ตรง ประมาณตรงนี้แหละครับ เพราะว่า กราฟส่วนที่ผมลากมันเนี่ยมันยังไม่เกิด ดังนั้นสัปดาห์นี้เขาทำ low สัปดาห์ที่แล้วเขาทำ low ใหม่ แล้วก็กางถึงตรงนี้นะครับ แนวต้านที่ใช้งาน เอาที่เบรก ราคามันวิ่งถึงตรงนี้นะ Fibo 78.6 นะครับ 3437 3437 นะ มันถึงตรงนี้ครับ3437 ก็ไม่ผ่าน 3437 นะครับ ก็ร่วงลงมาเหมือนเดิม คราวนี้แนวต้านที่เหลืออยู่ผมจะเอาไว้ที่ high เดิมนะครับ 3,500 แล้วก็ไกลสุดเอาไว้ที่ 3,580 นะครับ อันนี้คือแนวต้าน แล้วก็กาง Channel Line ตัวนี้ให้เพื่อนๆเอาไว้ด้วย เป็นการคาดการณ์ตลาดของผมเองนะ ก็คือถ้าเขาจะรักษาฟอร์มขาลงได้เนี่ย ก็กรอบ Channel Line ตัวนี้น่าจะเป็น guideline ในการ กำหนดจุดเข้าจุดออกของการซื้อการขายของเราได้นะครับ โอเค คราวนี้มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่สัปดาห์ที่แล้วที่เขาปิดตลาดตรงนี้นะครับ ในวันศุกร์เขาปิดที่ 50.0 เดี๋ยวผมขยายดีกว่านะ ขยายนิดนึงครับกราฟจะได้ใหญ่ๆ ราคาเขามาปิดโซน 50.0 พอดีนะ 3318 3319 แถวๆนี้นะครับ ซึ่ง ตัวสัญญาณตัวนี้มันบอกว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้เลือกทิศ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะเทรดสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายก็ตามนะ คราวนี้ถ้าเราดูสวิงของ time frame 4 ชั่วโมงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลบ channel line ตัวนี้ออกก่อนนะ สวิงที่จุดสูงสุดลงมานี่ขึ้นลงตรงนี้นะครับ มันเป็น lower high ก็มองว่ามันอาจจะเป็น lower high ที่ 1 ก็ได้นะสำหรับ ตลาดที่จะสามารถลงไปต่ำกว่านี้ได้อีก แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ตอนนี้ มันมี lower high จริง แต่ว่า lower low มันยังไม่มีนะ ตรงเนี้ย มันยังไม่เกิดนะครับ มันอยู่ในโหมดของ มี lower high แล้วก็มี swing higher low ด้วยนั้นถ้าเราดูกรอบราคาโครงสร้างราคาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้อยู่ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าเทรดไม่ว่าจะขาซื้อหรือขา sell ก็ตามนะครับ ก็ อยากให้เขาหลุดกรอบลักษณะโครงสร้างสามเหลี่ยมปลายปิดตัวนี้ก่อน อาจจะเลือก breakout ข้างบนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เบรกข้างล่างก็ได้นะ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อเข้าขาย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย indicator นิดหนึ่งครับ สัปดาห์นี้ ผมอ่าน indicator แล้วผมเห็นความไม่แน่นอนของตลาดอยู่ ดังนั้น สัปดาห์หน้าก็ รอความชัดเจนของ indicator ก่อนนะครับ แล้วก็เทรดตามปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ข่าวที่มันเข้ามาในตลาดทั้งเรื่องของสงครามเรื่องของ เจรจาภาษี แล้วก็เรื่องของ CPI อันนี้ ผมอยากให้ดูทิศทางของ Fundamental ตัวนั้นน่ะ ในการกำหนดทิศทางของตลาดว่าเราจะเลือกซื้อหรือเลือกขายนะครับ ด้วยเหตุผลว่าตรงเนี้ยราคาที่เขาปิดอยู่เนี่ยมันเป็นโซน Fibo 50.0 ตลาดขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็มาปิดอยู่ตรงกลาง ก็หมายความว่า ก็คือ safe zone น่ะเขายังไม่ได้ไปไหนนะครับ ดังนั้นก็ต้นสัปดาห์ให้ใช้ปัจจัยพื้นฐานเป็นตัวชี้นำตลาดนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาเทคนิคเข้าไปจับ ก็ใช้กรอบราคาของ Channel Line ในการกำหนดจุดเข้าซื้อเข้าขายก็ได้นะครับ ส่วนตัว indicator Day 1 เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ oversold แบบโดยสมบูรณ์แบบ หมายความว่าตลาดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพักฐานลง ใน swing day ได้อีกจนกว่า MACD จะเริ่มเกลี่ยๆเข้ามาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Day 1 เข้าสู่ oversold แรงซื้อเนี่ยมันถึงจะเข้ามาในตลาดได้เยอะมากกว่านี้นะครับ ส่วนขา sell ก็เหมือนกันนะครับ ขา sell ถ้าจะถือ sell แบบสบายใจตอนนี้ก็คือก็อาจจะยังไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่ swing day เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็น Classic Divergence ลูกใหญ่ๆ ดังนั้นถ้าเรารอ Day 1 เนี่ยมันก็จะนานนิดนึงนะ เราลงไปดู H4 นะครับ H4 2 swing นี้ เป็น convergence ของ swing down ก็คือเป็น lower high มองว่าโอกาส ที่ตลาดจะปรับตัวลงอีกก็ยังมี แล้วก็แค่ลุ้นว่ามันจะได้ lower low หรือเปล่า lower low ที่ 1 หรือเปล่า ตอนนี้ตลาดยังไม่ชัดเจนเพราะมันเป็นสามเหลี่ยม ปลายปิดเหมือนเราที่อธิบายเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นิดนึงตรงนี้นะครับ ดังนั้น โดยสรุปตอนนี้ indicator ทั้ง Day 1 กับ H4 มันยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเข้า gap ขาซื้อ หรือขา sell กันแน่นะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆ ดูปัจจัยพื้นฐานในการเข้าเทรดสัปดาห์หน้าในช่วงต้นสัปดาห์ไปก่อน แล้วก็ให้เขาเลือกทิศทางที่ชัดเจน แล้วค่อยเข้าซื้อเข้าขายก็ได้นะครับ ให้เขาหลุดจากกรอบก่อน หลุดจากกรอบที่พอที่จะใช้งานได้ก็ใช้ time frame 15 นาทีก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ดูกรอบสั้นๆ ตรงนี้ก็ได้ครับ 1 แล้วก็2เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่สบายใจก็ใช้กรอบนี้ไปก่อน เทรดแบบ scalping trade สั้นๆ ได้ก็คือเลือกให้เขาเนี่ย เลือกที่จะเบรกข้างล่าง หรือเลือกที่จะเบรกข้างบนก่อนแล้วให้เข้าซื้อเข้าขายก็ได้ แต่อันนี้มันจะใช้ใน time frame เล็กๆ ได้นะ ส่วนผมที่วิเคราะห์ให้หลักๆเนี่ยมันจะเป็น time frame H4 ซึ่ง ทิศทางของตลาดมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสัปดาห์นี้ตัว indicator เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะดังนั้นก็ เดี๋ยวผมดูตลาดในช่วงวัน จันทร์วันอังคารแล้วก็ถ้าเห็น indicator ที่ชัดเจนกว่านี้ว่าจะไปโฟกัสขา sell หรือขา buy ได้ชัดเจนแน่นอนเนี่ยก็จะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ 50-50 นะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับถ้าปลอดภัยที่สุดก็คือรอ Fundamental ให้ชัดเจนในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ